ครับ สวัสดีครับ ชมคนอนุรักษ์ ปลากัดป่านะและสำรวจนะฮะ ก็วันนี้ผมคอริปทุมเกษรและน้องๆครับ ก็อยู่ที่ คลองข่อยฮะแถวนนทบุรีคลองข่อยนะ วันนี้มาสำรวจแหล่งใหม่ครับ
เออวันนี้กิมเราไม่เห็นเลย
นะเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าปลาที่นี่จะสวยไหม นะครับ ตอนนี้ให้น้องๆเขาลงก่อนนะเดี๋ยว อยากจะเห็นตัวปลาจากน้องๆทุกตัวแล้วเดี๋ยวผมค่อยลงต่อ ยังไม่เจอนะ
เจอแล้วปลาเก็บ
กิมก่อนนะฮะ ก็มาค้นพบแหล่งนี้ฮะโดยล่องมาจากถนนพระรามสี่ปากเกร็ดล่องมาเรื่อยๆฮะ
อ่าเจอแล้ว
ช้อนมาเรื่อยๆ ก็ไม่เจอมาเจอตรงนี้ฮะระหว่างทางที่กลับถอดใจแล้วแต่ว่า เอาซะหน่อยเจอแหล่งอ่านี่นะครับเจอปลานะเจอตัวปลาแล้วตัวนี้ตัวเล็กนะฮะ โอเค ถือว่ามีนะฮะ
วัด
เอ้ย
มี
ฟ้าหยิบขวดมา
โหลอะโหลสีเขียวลูก
โหลมา โหลมา
เออ
ฟันฟันต้นไม้ให้มันหน่อยดิตรงนั้น มันได้นั่งได้
โหลในกระป๋องอ่ะ
เจอในหน้าลูก <laughs> โอเคครับก็มีตัวปลาละเดี๋ยวผมทำการค้นหา แล้วเดี๋ยวเจอตัวผู้ตัวสวยๆเดี๋ยวถ่ายให้ดูครับผม อ่ะโอเคเดี๋ยวเจอกันครับ
ยิน
หานิดนึง นะครับ โอเค อ่ะโอเคเดี๋ยวค้นหาต่อไปครับเดี๋ยวเจอเลยถ่ายรูปให้ดู ครับผม อันนี้ ผมล่องรถมาเรื่อยๆนะฮะแล้วก็มาเจอแหล่งนี้ฮะในซอยโรงเรียนลอบิตี้นะฮะ ก็แถวไหนนะลำโพอะ คลองลำโพโอเค
คลองลำโพ
นะฮะเรามาดูนะฮะ อันนี้เป็นบ่อจอกเลยนะทำเลให้เลยแต่ไม่รู้จะเจอตัวปลาไหม เดี๋ยวลองดูครับ ลึกอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวลองดู ลึกมาก อ้าวมีปลาครับช่วงแรกก็ได้เลยปลากัดครับ สวยสิครับ ตัวผู้
โอ้โห
นี่ฮะตัวผู้ฮะช่วงแรกเลย แจ่มแดงดีนะฮะอ่ะเดี๋ยวแต่มันไซส์เล็กใส่ขวดไปก็ได้
เนี่ยเล็กไม่เล็กนะ
อืมแล้วแต่ เออมีปลาเว้ยสวยแหล่งนี้ตัวเมียใช่ไหมอ่าใส่โหลไป
ตัวเมียตัวเมีย
โอเค รู้ว่ามีแล้วนะเดี๋ยวลองสักจ้วงดิเผื่อได้ตัวงามๆนะครับก็เป็นการเปิดบ่อครั้งแรกเลยนะ
ตัวผู้นะ
ก็โดยคอริปไปทุมเกสรกันแล้วนะเดี๋ยวก็ไว้รอต้อนรับเดอะแก๊งนะฮะนี่ก็ เป็นบ่อกว้างเลยหากันไปเถอะ แต่ความลึกผมว่าน่าจะลึกอยู่ดูลักษณะจะเป็นบ่อปลานะ น่าจะเป็นบ่อปลา
ใช่เดี๋ยวปลากัด
เออ โอเคครับเดี๋ยว ค่อยว่ากันอีกทีสรุปแล้วว่ามีโอเคให้รู้ว่ามีครับผมอ่าถ้าเจอกัน ครับผมอันนี้ก็ฝีมือผมเองฮะโดยใช้บุ้งกีนะได้มาสามตัวแต่ผู้สองนะ ปลาที่รอบิตี้ฮะ
ตัวเล็กเอาวะ
ถ้าเล็กปล่อยไปลิ้น ดูเนื้อนะ เนื้อแดงดีไหมฮะตัวผู้ นี่ก็อีกตัว ตัวนี้น่าจะเป็นตัวเมียตัวเล็ก นะครับแดงดีฮะเดี๋ยวให้น้องชายใส่ถุงไว้ก่อน นะฮะ ทั้งหมดสามตัวมีตัวผู้สอง เอาตัวเมียใส่ขวดนี่ก็ได้ ครับผมเดี๋ยวได้ผลยังไงก็เดี๋ยวถ่ายให้ดูฮะ ปลาเยอะมาก นะครับเราช้อนกันริมตลิ่งเราไม่ได้ออกไปอยู่ริมตลิ่งเนี่ย ปลาเยอะจริงๆนะอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันต่อไปครับผม โอเค ครับผมก็เดี๋ยว ถัดจากนี้เราคงเดินทางกลับบ้านกันนะเพราะว่าเวลาก็น่าจะหกโมงแล้ว ครับผมเดี๋ยวทริปหน้าเราไปลุยไหนต่อเดี๋ยวคอยติดตามกันครับ สวัสดีครับ ไหนเขาดูปลาอ้าว
เฮ้ยโอ้โหเกือบเฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย กรี๊ดตัวผู้เหรอ
เออเอ้ยอยู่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 
เอาเอาตะกร้าตะกร้าตะกร้า
ไอ้ลิ้นไอ้ลิ้นลิ้นลิ้นเร็ว อีหายแล้ว หาย ไปเลย
ไปเลยอ้าวไม่เป็นไรปล่อยมัน แล้วใส่ได้กี่ตัวละ
ตัวดึง
ตัวผู้ใหญ่
เออตัวผู้
อืมโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
เนี่ย
ก็ผิดพลาดกันบ้างครับไม่เป็นไร <laughs> ทั้งหมดมันสามตัวนะมีตัวเมียตัว
ไอ้ห่าเอ้ ย ตัวเมียตัวเมียยังไม่ได้ใส่ขวด
อ่าโอเค อ่าครับผมเดี๋ยวก็เดี๋ยวผมก็
เสียเส้นเลย
ช้อนกันต่อไปแล้วเดี๋ยวกลับไปฮะ
ได้ตัวเล็กไปแทนได้ไหม
ไอ้ลิ้นเอาขวดมา
โอเคครับเจอกันครับผม
แม่งโดดแข็งวันนึงเกล็ดแม่งแข็งปักเลย
ได้แต่ตัวเล็กว่ะ